ความเป็นไทยได้มาเพราะกล้าหาญ จากสันดานเลือดนักสู้ผู้รักถิ่น กลายมาเป็นเมืองสยามนามแผ่นดิน เทิดชีวินบรรพบุรุษสู้สุดใจ สามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทย ความรู้คู่คุณธรรม มหาวิทยาลัยรามคำแหง รู้จักอภัยตั้งใจศึกษา บูชาพ่อขุน สนองคุณชาติ พ่อพายเรือมาส่งตรงฝั่งข้าม ส่งลูกรามไปดีมีความหวัง มีความรู้มีความดีมีพลัง อย่าหยุดยั้งก้าวไปให้ตรงทาง ทางข้างหน้าอีกไกลไปให้ถึง ฝันไว้ซึ่งดวงดาวพราวกระจ่าง อุปสรรคใดๆใช่กั้นกลาง ทุกก้าวย่างมีสติพิจารณา จงหมั่นเพียรเรียนรู้อย่าอยู่นิ่ง ไม่ต้องวิ่งเพียงก้าวไวไปข้างหน้า ก้าวด้วยความมั่นคงตรงศรัทธา ใช้ปัญญาตัดสินใจใช่อารมณ์ พ่อไม่ห่วงลูกทั้งปวงมีวิชาสง่าสม คุณค่าแห่งปริญญาน่าชื่นชม ไปรับใช้สังคมอุดมการณ์ ชาติต้องการคนดีมีความรู้ จงกอบกู้เกื้อกิจอย่าคิดพาล จงทุ่มเทกายใจให้กับงาน จงสืบสานสามัคคีมีวินัย จงใช้ความพอเพียงเลี้ยงชีวิต อดออมนิดทุกวันมันก็ใหญ่ รวมความรักสามัคคีมีวินัย จะสดใสสุขสันต์นิรันดร ข้าพเจ้าว่าที่ร้อยตรีหญิงทองอ่อนนภาอาสาเสนา ชมรมนิติศาสตร์ปิดทององค์พระปฏิมามหาวิทยาลัยรามคำแหง ชมรมนักศึกษาวิชาทหาร มหาวิทยาลัยรามคำแหง ขอน้อมกราบบูรพกษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ผู้ทรงปกครองแบบพ่อปกครองลูก ผู้สร้างอักษรไทยให้ลูกหลานไทยได้มีเกียรติศักดิ์ศรีและความเป็นไทยสืบต่อมา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ